สวัสดีครับ สวัสดีแฟน Gunner ขยี้ข่าวทุกคนนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะฮะ จากปากของทางเดวิดออสตีนที่ออกมาพูดถึงประเด็นศูนย์หน้าครับผม นักเตะตำแหน่งศูนย์หน้าของเราที่ไม่น่าจะมีอนาคตแล้วอย่างทางโอบามายอง รวมไปถึงกองหน้าคนอื่นที่อาร์เซนอลนั้นจะดึงเข้ามาร่วมทีมคาราคาซังอีลุงตุงนางกันเหลือเกินนะครับว่าจะเป็นยังไง เริ่มต้นที่ข่าวโอบามายองครับล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็กลับมาอยู่ทีมอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม การตรวจเช็คร่างกาย ตรวจเช็คหัวใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาครับอาร์เตต้าก็โดนนักข่าวถามนะครับว่าโอบามายองนั้นจะได้เดินทางไปเข้าแคมป์ในช่วงพักเบรกหนีหนาวสองสัปดาห์ต่อจากนี้หรือเปล่าที่ประเทศดูไบแต่ทางอาร์เตต้าก็ตอบแบ่งรับแบ่งสู้ครับบอกว่าก็ต้องดูกันไปครับว่าสถานการณ์ของทางโอบามายองนั้นจะเป็นยังไงซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ก่อนหน้านี้นะครับผมมีสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับผมอย่างทางอัลอาซาดนะครับที่ให้ความสนใจที่ดึงตัวโอบามายองไปร่วมทีมในรูปแบบการยืมตัวแล้วก็จะรับผิดชอบค่าเหนื่อยทุกอย่างนะครับใส่ออปชั่นซื้อขาดหลังจบฤดูกาลด้วย ตัวเลขที่มีการคาดการณ์นะครับผมน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งทางอาร์เซนอลนั้นก็ยังไม่ตอบปฏิเสธหรือว่าตอบรับข้อเสนอดังกล่าวนะครับ ทีนี้พอมาขยับดูนักเตะตำแหน่งศูนย์หน้าผมที่อาร์เซนอลนั้นจะดึงเข้ามาร่วมทีมอย่างทาง ดูซาน วลาโฮวิชนะฮะศูนย์หน้าฟอร์มร้อนแรงของทางฟิออเรนติน่านั้นก็น่าจะเป็นดีลที่น่าจะเกิดขึ้นได้ยากนะผมในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ซึ่งอาร์เซนอลครับผมพร้อมเจรจาทางฟิออเรนติน่าฟิออเรนติน่าก็พร้อมขายนะครับเรียกเท่าไหร่อาร์เซนอลพร้อมจ่ายครับผมเพราะมองว่าศูนย์หน้ารายนี้เนี่ยเหมาะกับแนวทางการทำทีมของทางมิเกล อาร์เตต้าใช้งานได้ยาวๆครับผมนักเตะอายุเพียงแค่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าเอเย่นต์ของนักเตะนั้นไม่ยอมเจรจาด้วย นักเตะก็รอย้ายช่วงซัมเมอร์มากกว่ารอดูทีมใหญ่ทั่วยุโรปนะครับว่า ใครเนี่ยอยากจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมนะครับ เดวิดออนซีก็บอกว่าแนวทางการแก้ปัญหาที่อาร์เซนอลนั้นจะมองถึงก็คือว่าอาจจะหานักเตะศูนย์หน้าคนอื่นๆนะครับผมก็คือทางอเล็กซานเดอร์อิซักนะฮะกองหน้าวัยยี่สิบสองปีชาวสวีดิชจากสโมสรเรอัลโซซิเดดนะฮะซึ่งนักเตะรายนี้เนี่ยมีค่าฉีกสัญญานะครับผมอาร์เซนอลก็มองว่าหากนักเตะมีค่าฉีกสัญญานั้นน่าจะเป็นดีลที่ทำได้ง่ายกว่านะครับก็เหมือนกับดีลคล้ายกับทางโทมัสปาเต้ผมที่อาร์เซนอลก็มองว่าตอนนั้นเนี่ย อาร์เซนอลก็ทุ่มเลยครับผมสี่สิบห้าล้านปอนด์ โทมัสปาเต้ก็กลายเป็นสมบัติล้ำค่าของอาร์เซนอลตอนนี้ครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับผมต้นสังกัดเก่าก็ไม่มีสิทธิ์จะไปดึงรั้งนักเตะนะครับผมหากทีมผู้ซื้อเนี่ยจ่ายตามค่าฉีกสัญญาที่ได้มีการตกลงกันไว้นะครับผมดีลของทางอเล็กซานเดอร์อิซักนั้นทางเดวิดออนสตีนก็มองว่าน่าจะเป็นดีลที่ง่ายมากกว่าแต่ก็มีการระบุเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าอาร์เซนอลอาจจะไม่ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญานะครับผมอาจจะมีการเจรจาขอให้ทางเรอัลโซซิเดดนั้นยอมลดค่าตัวลงมาอีกสักเล็กน้อยฮะอาร์เซนอลก็พร้อมที่จะดึงนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอนครับ ก็คาราคาซังกันต่อไปครับเทพเดวิดออนสตีนออกพูดแบบนี้แล้วศูนย์หน้าที่ไม่อยู่เนี่ยก็ไม่มีประสิทธิภาพคนหนึ่งก็ไม่มีใจไม่ทุ่มเทกับสโมสรอีกสองคนก็ไม่ยอมต่อสัญญาพอรับโอกาสก็ไม่มีความคมไม่มีความ เฉียบขาดในการทำประตูครับอย่างก็จริงแต่ยังคงขาดประสิทธิภาพในการจบสกอร์ครับ ส่วนดีลจะดึงดูวลาโควิชก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยากดีลในการดึงอเล็กซานเดอร์อิซักนั้นก็น่าจะต้องเจรจากันถึงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะในรอบหน้าหนาวนี้ครับ เป็นแฟนปืนต้องอดทนครับผม และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับการแก้ปัญหาตำแหน่งศูนย์หน้าของอาร์เซนอลณขณะนี้จากปากของทางเดวิดออนสตีนครับทางเพื่อนที่ชอบในบทความเนื้อหาการรายงานข่าวนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ด้วยกันครับ